สวัสดีครับผมหมอเบนนวดดึงดัดกระดูกอุบลตอบคำถามของพี่ท่านหนึ่งนะครับใน TikTok คอมเมนต์บอกว่าคุณหมอขาเจ็บสะโพกถึงเท้าเลยค่ะ จะนวดจะหายไหมคะ ก็มีอาการเจ็บสะโพกร้าวลงถึงขาเนาะก็คืออาการนี้ก็คือส่วนใหญ่คนไข้เนาะช่วงนี้มากันเยอะเลยนะครับเผลอๆมามากกว่าการปวดคอบ่าไหล่อีกนะครับอาการปวดสะโพกร้าวลงขานี่เป็นเยอะ เห็นหลายคนแล้วนะครับก็จะ มันก็เทียบเคียงเกี่ยวกับพวกโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทก็คือจะมีปวดหลังปวดเอวปวดสะโพกร้าวลงขาหรือกล้ามเนื้อหนีบสะโพกทับเส้นประสาท ก็คือ piriformis syndrome นะฮะกล้ามเนื้อ piriformis อ่ะหนีบทับเส้นประสาทแล้วก็ทำให้ปวดสะโพกร้าวลงขาหรือบางคนก็เรียกว่าสลักเพชรจมนะครับ ตานกเอี้ยงอะไรพวกนี้นะครับมีอาการปวด คือนวดนะมีโอกาสหายไหมมีโอกาสหายครับแต่ถ้าจะให้ดีก็ต้องเป็นนวดกดจุดรักษานวดแก้อาการ จะไม่ใช่นวดแบบผ่อนคลายนะครับจะเป็นนวดแบบกดจุดรักษาบริเวณสะโพกสลักเพชรต้องกดจุด ต้องกดจุด ก็คือกดจุดสัญญาณขาด้านนอกสัญญาณ1สัญญาณ2สัญญาณ3แล้วก็กดจุดกดเจ็บของคนไข้ที่มีอาการปวดสะโพกนะครับกดไปบริเวณจุด trigger point จุดกดเจ็บกดแล้วก็กดค้างประมาณ15วิถึง30วิเขาเรียกว่ากดจุดสัญญาณนะครับกดค้างไว้นะครับจนกว่ากล้ามเนื้อตรงบริเวณก้นกล้ามเนื้อเนี่ย gluteus กล้ามเนื้อ piriformis เนี่ยมันคลายลงนะครับและอาการที่กล้ามเนื้อมันคลายลงมันก็จะลดการกดทับเส้นประสาทที่สะโพกร้าวลงไปขาไหมเส้นประสาทคือเส้นสีเหลืองนะครับคือเส้นเนี่ยเส้นประสาทเต็มเลยนะครับเนี่ยลงมาถึงขาเลยนะครับถึงเท้านวดมีโอกาสหายไหมมีโอกาสหายนะครับมีโอกาสหายการยืดเหยียดการกายบริหารตัวเองก็มีโอกาสหายนะครับมันจะต้องร่วมด้วยช่วยกันก็คือมารักษากับหมอหมอก็จะกดสะโพกให้นะครับกดจุดสะโพกร้าวลงขาถ้าขาตึงเราก็จะกดขาแล้วก็เหยียบขาร่วมด้วยได้นะครับหรือจะสามารถเอาแก้วครอบเพื่อคลายกล้ามเนื้อร่วมด้วยได้นะครับสักยาสักน้ำมันพวกนี้แล้วก็ให้คนไข้ไปกายบริหารท่ายืดสะโพกท่านกพิราบ pigeon sign นะครับพวก คือทำท่านกพิราบยืดสะโพกบ่อยๆร่วมด้วยนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการ นั่งนานๆนะครับนั่งขับรถนานๆนั่งทำงานนานๆแล้วก็ต้องลุกไปยืดเหยียดบ้าง นวดกดจุดหายนะครับนวดจนกว่ามันจะคลายหรือบางคนจะใช้วิธีการเอากะลามะพร้าวนะครับไม้นมสาวหรืออะไรที่มันมนๆแหลมๆทู่ๆเนี่ยกดบริเวณที่กดจุดกดเจ็บตรงบริเวณสะโพกเรานะครับกดแล้วแบบมันจะเสียวมากมันจะแบบร้าวลงขาพอปล่อยออกก็จะมีแหงนะครับผมก็เคยทำคลิปในการนวดกดจุดสะโพกร้าวลงขานี่ เยอะนะครับ ก็คนก็ตอบรับกันดีนะครับ กดให้ถึงนะครับ กดให้ถึงเลยสำคัญเลย เดี๋ยวจะพยายามอาจจะเอาคลิปการนวดกดจุดสะโพกร้าวลงขามา เพราะช่วงนี้บอกเลยว่า คนมาเยอะมากนะครับ ปวดสะโพกร้าวลงขาคนไข้มาเยอะมาก คือมันก็ใช้ตลอดเนาะไม่ว่าจะเป็นการยืน การนั่งนานๆ การเดินเนี่ย มันก็ใช้สะโพกหมดเลยนะครับ กล้ามเนื้อมันก็สัมพันธ์กัน ต้องกดให้ถึงกดให้คลายนะครับ กดให้ถึงกดให้คลาย เพราะกล้ามเนื้อสะโพกนี่ มันเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ แล้วก็มี 3 ชั้นเนาะ gluteus มี 3 ชั้น gluteus maximus gluteus medius gluteus minimus ก็คือกล้ามเนื้อก้นอะสะโพกมันมี 3 ชั้นมันลึกนะครับ มันลึกมากนะครับ ต้องแบบต้องแรงถึงกดถึงนะครับ นี่มันก็ช่วยได้นะครับ ส่วนการดัดกระดูกก็จะช่วยเสริมบริเวณเอวพวกนี้ทำให้เส้นประสาทที่ร้าวลงไปขาไปสะโพกเนี่ยมันก็ดีขึ้น แต่หลักๆต้องนวดกดจุดรักษานะครับ นวดให้กล้ามเนื้อมันคลายนวดกดจุดนะ ไม่ใช่นวดแบบ ครึ่งๆนะนวดครึ่งๆมันก็ได้ผิวๆต้องกดจุดค้างไว้นะ กดให้อื้อเข้าไปอะหน่วงเน้นนิ่งลึกเข้าไปนะ ไม่ใช่นวดแบบครึ่งๆแบบคือมันก็จะได้ผิวเราต้องกดลึกเข้าไป มันจะเจ็บหน่อย แต่จะเจ็บแบบมีแฮงเจ็บแบบเสียวๆเจ็บแบบไม่ใช่เจ็บเนื้อเจ็บแบบโดนเส้นนะครับ ก็ต้องพยายามแยกให้ออกคนไข้บางคนบอกว่าเจ็บ แต่ต้องดูให้ออกได้ว่าเจ็บแบบจุดกดเจ็บ มันจะปวดร้าวปวดร้อนปวดแสบ พอปล่อยมือแล้วมันก็จะร้อนลงขานะครับ แต่ถ้าเจ็บเนื้อมันก็จะเจ็บเฉยๆเหมือนเราโดนหยิกโดนบี้โดนขีดขีดแบบเจ็บๆเนื้อแบบโดนหยิกอะไรแบบนี้มันก็จะแบบได้แค่เจ็บ แต่มันไม่ได้ร้าวไม่ได้แล่นไม่ได้คลายนะครับเนี่ยถ้าเราหยิกเนี่ยหยิกเนี่ยเจ็บแต่ถ้าเรากดแบบนวงเน้นนิ่งลงไปเนี่ย มันก็จะคนละแบบเนี่ยต้องทำแบบนี้ เป็นกันเยอะเป็นกันเยอะครับส่วนสะโพกร้าวลงขาก็ต้องหมั่นกายบริหารบ่อยๆครับผมขอบคุณครับผมหมอเบนนวดดึงดัดกระดูกอุบลครับ